คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูและฟังนะคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมูเตรวยนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาอยู่กับน้องแอลนะคะ ก็แอลเนี่ยพามาในเกม สมบัติอันสง่างามนะคะ เกมจับคู่ 4 ที่มีสัญลักษณ์ทองและตัวคูณนะคะ วันนี้มาด้วยทุน 500 บาทค่ะ ไปดูอัตราการจ่ายคร่าวๆนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ scatter ค่ะ แล้วก็ Y นะที่เป็นรูปมงกุฎที่แพงที่สุดในเกมนี้เลยนะคะ ก็คือรูปเพชรเลยค่ะ รองลงมาก็จะเป็นรูปแบบโพแดงนะ ก็จะเรียงลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ก็ในการหมุนทุกครั้งนะคะ รวมสัญลักษณ์ 4 อันก็จะเปลี่ยนไปให้นะคะ สัญลักษณ์ทองค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะ ก็ลงแบบ feel เดียวกับY กำลังมานะทุกคน feature การหมุนฟรีเกมนี้นะคะ ใช้ scatter เพียงแค่ 3 ตัวเท่านั้นก็ถือว่า ไม่เยอะนะ นอกจากนี้นะคะ ตัวคูณเนี่ยยังเพิ่มเบิ้ลเข้าไปอีก 1 เท่าด้วย ตอนแรกแบบเริ่มสตาร์ทที่คูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 5 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคูณรอบนี้นี่ ก็จะโดนคูณ 2 คูณ 4 คูณ 6 แล้วก็คูณ 10 กันเลยทีเดียวค่ะ มาด้วยทุน 500 เราก็เริ่มไป 50 บาทกันเลยนะคะ เอ้า ยังไงดีขาด scatter อีกตัวเดียวเราจะเข้าเกมฟรีไปแล้วนะทุกคน ได้ลุ้นเกมฟรีค่ะ โอ้โห เฮ้ย bet เดียว spin เดียวเข้าเกมฟรีไปเลยค่ะ 3 scatter นี่ได้เกมฟรีถึง 12 การหมุนฟรีนะคะ ถือว่าค่อนข้างเยอะ เข้าง่ายแล้วก็แบบเข้าเยอะด้วยนะ bet แรกก็แบบแห้งเหี่ยวเลยนะ เอาละค่ะ จากเกมฟรีซ้อนเกมฟรีไหม ยังไม่มา มาแบบโหเล่นๆนะ โอ้โห เปลี่ยนวายแบบนี้ไม่รอดค่ะ โดนอยู่แล้วนะ โดนคูณ 6 คูณ 4 เข้าไปนะคะ ก็แตกก้อนโตมานะคะ ก้อนแรกของเรานะ จะเท่าไหร่ นี่ค่ะ แตกมา 2,150 บาท โอ้โห แค่เริ่มต้นก็แบบสวยแล้วนะ แค่เริ่มต้นก็แตกไปเป็นพันแล้วนะทุกคน สปีดนี้แบบลงทุน 50 บาทเท่านั้นนะ ลงทุน 50 บาทแบบเข้าเกมฟรีเลยไง นี่ค่ะ ได้มาอีก 50 บาทนะคะ ก็ ถือว่าก็ได้ค่า bet เมื่อกี้แล้วนะ วายลง 3 ตัวแบบนี้ไม่รอดค่ะ โดนอีกไหม โดนไมโครเวอร์ต่อทุกคน เปลี่ยนวาย 2 อันด้านล่างนะคะ โอ้โห โดนวาย 2 อันด้านล่างอีกแล้วค่ะ ไปกันยาวๆเลยล้างไปครึ่งกระดานนะคะ เฮ้ยล้างครึ่งกระดานรอบที่2 combo ที่2โดนไปอีก1 combo นะคะ ตัว A นี่ก็เปลี่ยน Y ไป 3-4 อันไปเลยค่ะตอนนี้ เอ้ย combo แบบ เฮ้ย combo เยอะมากโดนไปกี่ combo แล้ว โอ้โห เกมฟรี scatter แบบลงมาให้เห็น2ตัวกันแล้วนะคะ bet แค่50 บาทนะทุกคน ไปตอนนี้นี่แตก เงินรางวัลมาแล้วนะคะ รอบนี้ก้อนนี้นี่น่าจะหลายพันค่ะ โอ้โหแตกมาสตาร์ทเริ่มต้นก็ 9,010 บาทไปแล้วค่ะ บวกเมื่อกี้อีก 2,000 ใช่ปะก็น่าจะ มี 11,000 แล้วอะทุกคน ยังเหลืออีก4การหมุนฟรีนะคะ นี่ค่ะจัดไปเปลี่ยนไว้2ตัวแบบนี้ โดนกันไปเบาๆค่ะ ก็กำไรอะถึงว่าจะไม่ได้โดนแบบ แต่ก็โตแต่ก็กำไรนะคะ วายลงแบบนี้นะ อุ้ยเสียดายขาด K อีกตัวหนึ่งค่ะตรงที่ Q อะแล้วแทนที่ได้นี่เข้าอีก1 combo เลยอะ มีสิทธิ์แตกก้อนโตนะเมื่อกี้ วายลงแบบนี้นะ เอาละค่ะเรามาดู12การหมุนฟรีของเรานะคะ แตกมา 11,990 บาทค่ะ เงิน50 บาทนะ ลงทุนแบบ bet เดียวอะหลักสิบอะลงทุน50แตกหลักหมื่น โอ้โหแบบโคตรโหดอะนะทุกคนแบบนะเกมนี้นี่ก็จะเป็นเอ้า scatter ลงซ้อนไปค่ะรอบนี้ ลงแบบโคตรเร็วอะ เข้าเกมฟรีรอบนี้นะคะเราตั้ง bet มา100นะ น่าจะโหด โหดเลย โอ้ยเสียดายค่ะวายมี2ตัวแล้วแต่ว่าแบบไม่มีอะไรเข้าให้นะ โดนเรียบร้อยค่ะ by cover กับตัว K ตัว A โดนแน่นอนค่ะเปลี่ยน Y ไปแบบนี้นะคะ ไม่มีตัวเข้าให้แต่ scatter นี่วันนี้แบบลงบ่อยมาก ลงบ่อยมากแม่เกือบทุก spin เลยมั้งเกือบทุก bet เลย นี่ค่ะโดนไปอีก1 combo นะคะก็โดนไป cover ต่อตัว Q โดนแน่นอนค่ะ ไปลุ้นนะ โอ้โหยังแตกให้อีกนะโดน cover อีก1รอบค่ะตัวคูณนี่แบบขึ้นไปคูณ10แล้วนะคะ bet นี้นี่ เอา A ไปอีกเปลี่ยนเป็น Y แบบนี้นะรอบนี้นี่โดนหลาย combo ไปเลยค่ะทุกคน จะแตกเท่าไหร่ เฮ้ยแตกมาถึง 4,480 บาทกันเลยค่ะ โอ้โหยังเหลือ7การหมุนฟรีทุกคนไปต่อกันยาวๆงานนี้ น้องแบบ เริ่มมาเบาๆนะคะ โอ้โห โดนไปเกือบครึ่งกระดานค่ะ วายมาลงซ้อนกันแบบนี้ไม่รอดค่ะ ไปต่อกันยาวๆ อู้โดนเพชรแล้วทุกคน โดนเพชรแล้วค่ะ โดนตัวที่แพงที่สุดมาแล้วนะคะ โดนไป cover ไปต่อนะ เปลี่ยนวายไป3ตัวแบบนี้นะคะ เฮ้ย ไหลแบบ ไหลโคตรโหดทุกคน เฮ้ย วาย3ตัวติดแบบนี้ไม่รอดค่ะ โดนจัดไปอีก1คอมโบ เพิ่มวายมาอีก3ตัวนะคะ ไหลกันยาวๆแหละ ตอนนี้นี่ตัวคูณขึ้นไปคูณ10แล้วนะทุกคน รอบนี้นี่แบบมีลุ้นเงินหมื่นแน่นอน แต่ก้อนโตแน่นอน โดนก้อนโตแน่นอนทุกคน โอ้โห ขึ้นโคตรเร็วระดับซูเปอร์แตกมา 19,780 บาท โอ้โห อย่างโหดเลยนะ bet 50 บาทก็พาแตกหมื่นใน bet เดียวเมื่อกี้ก็อึ้งนะทุกคน โอ้โห สุด สุด แตกง่ายนะ ในเกมรูปแบบฟีเจอร์นี้รู้สึกจะมีไอ้เจ้าหมีค่ะ แล้วก็ดราก้อนแฮชนะ โอ้ นี่ค่ะ 12 การหมุนฟรีนะคะ เงินรางวัลเนี่ยรวมมาถึง 25,320 บาท ใครอยาก เล่นบวกแตกแจกโหดแบบนี้นะ ไปตามลิงก์ที่คอมเมนต์เลยค่ะ จะเป็นเว็บที่แอลเล่นอยู่ มานานแล้วนะ เล่นนานมากเพราะเว็บนี้เขาเปิดมานานแล้วนะคะ ถ้าใครไปเล่นก็ เนี่ยค่ะ ดูสิ เงินหลักร้อยนะแตกมา 37,000 กันเลยทีเดียว